ไม่รวยจริงทำไม่ได้ ซื้อที่ 12 ไร่แจกฟรี เปิดค่าตัวโตโน่ ภาคิน ร้องเพลง 1 ชั่วโมง โดดลงน้ำไม่เสียดายกลายเป็นกรณีที่โลกโซเชียลแชร์คลิปนักร้องหนุ่มโตโน่ ภาคินทำการแสดงอยู่ในร้านอาหารแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นก่อนจะกระโดดลงบ่อน้ำพุน้อยของทางร้านซึ่งจัดตกแต่งไว้สวยงามที่หน้าเวทีพร้อมกับไมโครโฟนซึ่งจมลงไปกับน้ำก่อนที่จะยื่นให้กับชายอีกคนซึ่งระบุว่าเป็นพนักงานซึ่งมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาโดยแยกเป็นสองฝั่งทั้งชื่นชอบและตำหนิล่าสุดนายณัฐพลอายุ 49 ปีเจ้าของร้านเปิดใจกับสื่อดัง CH3 Plus ว่าจุดที่โตโน่ทำการแสดงเป็นเวทีความสูงจากพื้นข้างล่าง1เมตร30เซนติเมตรขณะที่จากพื้นปกติลงก้นบ่อน้ำที่โตโน่กระโดดลงไป30เซนติเมตรรวมความสูงที่โตโน่กระโดดลงไปถึงก้นสระเป็น2เมตรตนเองจ้างศิลปินหนุ่มโตโน่เป็นเงินค่าตัว 100,000 บาทไม่รวมค่าที่พักค่าตั๋วเครื่องบินโดยทำการแสดงตั้งแต่เวลา 5 ทุ่มไปจนถึงเที่ยงคืนล่วงเวลา1ชั่วโมงโดยโตโน่ได้เริ่มทำการแสดงทันทีเมื่อถึงเวลาพอมาถึงช่วงท้ายซึ่งเป็นช่วงที่โตโน่เริ่มได้ฟีลเริ่มมันในอารมณ์ก่อนจะถอดเสื้อแล้วเล่นกับคนดูก็มีการพูดก่อนที่จะกระโดดเหมือนในคลิปว่าน่ากระโดดจังอยากจะกระโดดลงไปอะไรทำนองนี้สักพักก็เหมือนจะเคลียร์พื้นที่แล้วจู่ๆก็กระโดดลงไปทันทีตามที่มีคลิปแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลก่อนที่จะยื่นไมค์ให้กับทีมงานของโตโน่แล้วขึ้นมาถ่ายรูปรวมกับแฟนคลับซึ่งเป็นบรรยากาศที่สนุกสนานส่วนตัวชื่นชอบมองว่าเป็นการสร้างสีสันให้กับร้านไม่ได้มองเป็นเรื่องเสียหายและข้าวของของทางร้านก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายแต่อย่างใดรวมทั้งลูกค้าเองก็ประทับใจช่วงที่โตโน่พูดว่าจะกระโดดลงมานั้นไม่มีใครคาดคิดว่าจะทำจริงพอโตโน่กระโดดลงมาก็มีทั้งตกใจทั้งชอบใจเป็นความรู้สึกตะลึงไปสักพักก่อนจะปรบมือชอบใจและต่างพากันหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูปเก็บเอาไว้ส่วนไมค์นั้นยืนยันว่าไมค์ดังกล่าวนั้นเป็นของทีมงานโตโน่ไม่ใช่ของทางร้านซึ่งทางร้านไม่ได้มีทรัพย์สินเสียหายแต่อย่างใดอีกทั้งปัจจุบันได้ผันตัวมาทำโครงการรักโลกพร้อมเผยเหตุซื้อที่ 12 ไร่เพื่อช่วยชาวบ้านที่กำลังจะไม่มีที่ดินทำนาเพื่อเก็บไว้ปลูกป่าในอนาคตโดยหนุ่มโตโน่ได้ออกมาเผยว่าผมเป็นคนไม่ประหยัดจนเกินไปผมจะใช้ซื้อของถ้าอยากได้จะซื้อถ้าเห็นว่าสิ่งที่จ่ายเงินไปแล้วเกิดประโยชน์ผมจะใช้แต่ถ้าทำแล้วมันเดือดร้อนต่อตัวเองผมจะไม่ทำอะไรที่มันมากเกินไปในเรื่องของเงินเราจะค่อนข้างซื้อของที่เราชอบจริงๆไม่ได้ซื้อมั่วแต่ถ้าเรื่องของกินอาหารถ้าเพื่อนๆเราครอบครัวเราอยากกินอะไรเราจะพาเขาไปกินเลยเราจะไม่ห่วงกับเรื่องพวกนี้